ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนี่เลยนะครับเติมเงินโคตรถูกนะครับถูกลงไปอีกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะ แพ็คใหญ่2949นะครับ2,949 บาทนะครับ แพ็ค SM 599ครับ แล้วก็แพ็ค L อีก 1,175 แล้วก็ XL 2350นะครับเพื่อนๆดู VIP ครับปกติมัน250 VIP อ่ะ ถูกลงไปอีกครับ230โคตรโหดครับนะ ถูกมากเลยนะครับ นะถ้า ใครสนใจก็นี่เลยนะครับอันนี้คือเฟซพี่เขานะครับนี่เลยทักไปเลยนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับตามนี้เลยนะครับส่วนใครที่พิมพ์ไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ จะได้ทักไปถูกนะครับเพื่อนๆนะ บอกพี่เขาว่ามาจากช่อง MIE มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับนะขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับทั้ง40ท่านแล้วนะครับเดินทางมาถึง40ท่านแล้วนะครับ ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับนี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับหารายชื่อตามนี้เลยนะครับ คนอาจจะออนน้อยนะครับเพราะว่ามันดึกนะครับมาดึกมากนะครับประมาณตี 3ตี 4นะก็ยังออนนะครับ นี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับอ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ อ่านให้ครบทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ทักไลน์มานะครับนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับรายชื่อตามนี้เลยนะครับ ทั้ง40ท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้คือเป็นกำลังแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ครับเจอกัน จุ๊บจุ๊บ โอเคนะครับก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะวันนี้ผมมี ID สไน C4 นะครับมาปล่อยนะครับคลาส4มาปล่อยนะครับ ผมบอกเลยว่าของนี่โคตรสุดนะครับบวก15นะครับเพื่อนๆบวก15ออฟอะไร ไกล10เย็ดเค โคตรโหดนะครับออฟไกล10ราคาก็อยู่ประมาณ 500M นะครับเอาวางขายตลาดออกครับ 100% เอาไปวางขายเลยออกนะครับ นะคนแย่งซื้อเลยนะครับไกล10อะครับออกนะครับเพื่อนๆนะมาดูส่วนต่อไปนะครับประดับ crit damage 8นะครับ เสื้อไกล 7.5 โอ้โห ID แม่งอย่างโหด โหดมากครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็เป็นออฟทั่วไปนะครับ รองเท้านี่ก็เป็นเลือด 7.5 นะครับเพื่อนๆ ส่วนแฟรี่เรา 3.8 นะครับ INC ท่าสุนัข 3.9 ครับโอ้โหสุดจัดนะครับของไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับแต่ละชิ้นนะครับอันนี้แพงมาก 180M ส่วนหมวกนะครับผมใส่เป็นไอ้มังกรนะครับเย็ดเข้ขี้9 9.8หน้ากากน้ำแข็งขี้ 7.5 ปากขี้9โอ้โหขี้นี่เต็มตัวครับ อันนี้ยังไม่ได้ออฟนะครับ อันนี้ INC 3 นะครับ โอ้ของแค่นี้ก็สุดแล้วนะครับเงินติดตัว 300M โอ้โหโคตรคุ้มอะครับผมบอกเลยว่าราคาหลักพันนะครับ ราคาไม่เกิน 4,000 ครับเพื่อนๆ นะผมบอกไว้เลยว่าราคาไม่เกิน 4,000 ทักมาถามได้นะครับ เฟืองเพื่อนๆดูเฟือง กระตุกครับกระตุกต้องขออภัยด้วยนะครับ เฟือง 1,600เค เฟือง 1,600 ครับเพื่อนๆโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ รูนนี่มีครบนะครับรูนมีแถว3นะครับ เนี่ยรูนมีแถว3นะครับ ครบนะครับ damage หนักนะครับ damage 21% ครับเพื่อนๆโอ้โหสุดจัดมาก นะ คุณรูนมีครบเลยนะครับ พร้อมเล่นนะครับพร้อมเล่นเลย ไปดูสมุดกันนะครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟมันจะหนืดๆนะสมุดอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะแฟร์อยู่4นะครับ การ์ดฝากนี่ผมบอกไปเลยเยอะมากนะครับผมไม่ได้เอาออกมานะครับขี้เกียจเอาออกมานะ ก็ไล่หยุดดูเอาเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเค ตัวรองมี2ตัวนะครับเป็นคลาส3ทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมคลาส3ทั้งหมดเลยนะครับตัวรองเอาไปฟาร์มแบบชิวๆเลยนะครับ damage หนักๆเลยนะตัวรองครับ swift ได้4อาชีพนะครับ swift ได้4อาชีพนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มีอะไรอีกไหม น่าจะประมาณนี้แหละครับอันนี้มีอะไรไหม นี่นะครับของในตัวนะ มีไอออฟเลือดอยู่นะครับ9นะ นี่นะครับออฟเลือด9นะครับยังไม่ได้ขายนะครับกับเสื้อจอเกาะ10ยังไม่ได้ขายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูขยะก่อนนะครับ ตัวรองมีไอเปิดสุ่มแมวอีกเยอะนะครับเพื่อนๆ
喜んでお手伝いします。
นี่คือขยะนะครับ นี่เลยครับขยะเยอะเหมือนกันนะครับ ดูผงออฟแมวนะครับ เค เยอะไปไหนเนี่ยครับ ไฮไลท์ก็คือนี่นะครับเพื่อนๆ ตัวฟ้าครับ ใครชอบเปิดตัวฟ้าห้ามพลาดนะครับ มี190ใบนะครับ ในคลังอีก300ใบ เหรียญแมวอีก300นะครับ โอ้โห เก็บอีกนิดหน่อยก็ได้ปีกทองแล้วนะครับ เพื่อนๆว่าปีกทองราคาเท่าไหร่ 50M โอ้โหด โหดเกิน ประมาณนี้นะครับ ตัวรองอ่ะ มันมีเหรียญออฟแมวด้วยนะครับเพื่อนๆ เอาง่ายๆเลย 300M จะเอาไปทำอะไรครับ <laughs> ของสุดหมดแล้วนะครับ 300M เอาไปทำอะไรนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ หรือเอาไปบวกเสื้อเป็นบวก15ดีนะครับเพื่อนๆนะ ประมาณนั้นนะครับ เงิน 300M นะครับ เดี๋ยวผมไปพาไปดูตัวรองนะครับ มันมีเหรียญออฟแมวเยอะมากเลยนะครับ ตัวรองอ่ะ อย่ามากระตุกตอนนี้นะเพื่อน โอ้โห ได้อยู่นะครับ นึกว่าจะไปแล้ว <laughs> เอาง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ ของสุดแล้วนะครับ ทำแค่สมุดให้มันได้สัก 1,000 แค่นั้นนะครับ จบ มีเหรียญออฟแมวด้วยนะครับ ไหนวะ 800 เหรียญครับ เอามาออฟได้นะครับ แล้วเคสทำไว้หมดแล้วนะครับ เคสออฟแมวอ่ะ ผมทำไว้หมดแล้วนะครับ สามารถออฟแมวได้ขั้น4เลยนะครับ เอ้ย ขั้นสูงสุดเลยนะ ใครที่ต้องการเงิน M ก็นั่นแหละครับ เอาไปย่อยขายได้หมดนะครับ เสื้อ อาวุธทุกอย่างนะครับ ขายออกหมดนะครับ ทาสสุนัขนี้ว่าแต่วางนะครับ หายเลยนะครับ ไวมาก คนดึงไวมากนะครับ ของนี่สุดทุกชิ้นนะครับ เห็นไหมครับ มีระดับสูงนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มีระดับสูงนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม มันมีระดับสูงนะครับ จัดได้เลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะกดกลับคืนได้ไหมเนี่ย <laughs> นะ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ อีกตัวก็มีอยู่ประมาณ500เหรียญนะครับ เหรียญแมวเยอะมากนะครับ เอาไปฟาร์มได้เลยนะครับ มีรูนไหมเนี่ย ไม่น่าจะไม่มีนะ เพราะมันเป็นตัวรองนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ กดกลับคืนได้ไหมเนี่ย ผมกลัวมันสะดุดอะ ถ้ามันกึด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 นี่แปลว่าเรียบร้อยครับ โอ้โห ดูเซิร์ฟ เฮ้ย ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่นะ ยังมาอยู่นะครับ เกือบไม่มานะ <laughs> ผมอยากลอง damage ให้เพื่อนๆได้ดูมากเลยนะครับ แต่มันยิงไม่เห็น damage นะครับ ผมยิงไม่เห็นอ่ะ แล้วอีกอย่างผมใส่เป็นเซตล่าบอสด้วยนะครับ มันก็เลย damage อาจจะไม่โหดมากนะครับ ฮะ มันต้องไปตีบอสมันถึงจะโหดนะครับ เพราะว่าผมใส่เซตล่าบอสเนี่ย เซตล่าบอสเลยนะครับ เสื้อคลุมก็ล่าบอสนะครับ เซตล่าบอสในสมุดมีครบนะครับ เนี่ยล่าบอส2ใบยังไม่ได้ใส่นะครับ ผมใส่เป็นมดดาวนะครับ มดดาวน่าจะแรงกว่าล่าบอสนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ID Line ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆ รีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนเสกนะครับ ปล่อยปุ๊บออกเลยนะครับนะ รีบหน่อยนะครับ ราคาไม่เกิน 4,000 แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ ทักมาถามได้นะครับ ไป เจอกัน EP หน้านะครับ ป้า Let's go.